วันนี้ผมนาย Krittapat Ngamsittikorn จะมานำเสนอวิชา ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด พระมหากษัตริย์และผู้นำประเทศกับการพัฒนาภาคการเกษตร ก่อนเราจะไปพูดถึงเรื่องนวัตกรรมเกษตร เรามาพูดถึงความสำคัญของการเกษตรกันก่อน ในปัจจุบันการเกษตรของไทยนับว่ามีความสำคัญมาก เนื่องจากการเกษตรมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ โดยมนุษย์รู้จักใช้ประโยชน์อย่างหลากหลายจากพืช สัตว์ ในชีวิตประจำวัน โดยใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตปัจจัยสี่ คือ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค โดยมนุษย์รู้จักเกี่ยวกับผลผลิตทางการเกษตร นำไปประกอบอาหารสำหรับรับประทาน สร้างความเจริญเติบโตแก่ร่างกาย นำส่วนต่างๆของพืช เส้นใยไปผลิตสิ่งทอ หรือใช้หนังสัตว์ทำเครื่องนุ่งห่ม ปลูกป่าเพื่อนำไม้ไปเป็นอุปกรณ์การก่อสร้าง สร้างที่พักอาศัย อาคารสถานที่ ทำเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ต่างๆ และปลูกพืชสมุนไพร เพื่อนำไปใช้เป็นยารักษาโรค ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนมีความจำเป็นต่อการดำรงชีพของมนุษย์ทั้งสิ้น และยังเป็นอาชีพหลักของคนไทย เช่น การทำนา ทำไร่ การเลี้ยงสัตว์ และเป็นรายได้หลักของประเทศ โดยการส่งขายให้ต่างประเทศ เช่น ข้าวหอมมะลิ ยางพารา ผลไม้ต่างๆ และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ เนื่องจากสินค้าที่ส่งออกมีคุณภาพดี นวัตกรรมการเกษตร คือ การบูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีชีวภาพ และเทคโนโลยีการเกษตรที่ทันสมัยต่างๆ เข้ากับเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูก เพิ่มผลผลิต และเพิ่มคุณภาพของผลิตผล โดยใช้ข้อมูลของต้นพืช สภาพแวดล้อมของฟาร์ม และฐานข้อมูลด้านการเกษตรที่เชื่อมโยงถึงกัน มาประมวลผลด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพื่อช่วยการตัดสินใจ ปรับปัจจัยการผลิต และการดูแลรักษาต้นพืชอย่างพอเหมาะ รวมถึงการจัดการผลิตผลเกษตรหลังการเก็บเกี่ยวเพื่อคงคุณภาพเอาไว้ให้นานที่สุด ความสำคัญ ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตผลเกษตรที่สำคัญของโลก แต่ด้วยเกษตรกรรมแบบดั้งเดิมที่ทำให้ผลผลิตต่ำ ทำให้เกษตรกรของไทยยังคงมีสภาพความเป็นอยู่ที่ยากจน ขณะเดียวกันจำนวนประชากรที่สูงขึ้น ชุมชนเมืองที่ขยายตัว พื้นที่เพาะปลูกลดลง สภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงจากปัญหาโลกร้อน รวมทั้งความต้องการผลิตผลเกษตรเพื่อแปลงเป็นพลังงานที่สูงขึ้น ทำให้เกษตรกรรมแบบดั้งเดิมยิ่งไม่สามารถให้ผลผลิตเพียงพอต่อความต้องการได้ และความพยายามในการเพิ่มผลผลิตด้วยวิธีเดิมๆ กลับทำให้เกิดผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และระบบนิเวศ จากการใช้ปัจจัยการผลิตอย่างฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็น นอกจากนี้ผลิตผลเกษตรจำนวนมากยังคงสูญเสียไปตั้งแต่เก็บเกี่ยว ตลอดเส้นทางไปสู่ผู้บริโภค หรือสู่กระบวนการแปรรูป เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวที่ไม่ดีพอ นวัตกรรมเกษตรจึงเป็นศาสตร์ที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาดังกล่าว รวมไปถึงการจัดการผลิตผลเกษตรแบบครบวงจร นวัตกรรมเกษตรจึงเป็นเกษตรกรรมยุคใหม่ที่จะมีบทบาทมากขึ้น และถือว่าเป็นเกษตรกรรมของอนาคตอย่างแท้จริง นวัตกรรมเกษตรจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยแก้ปัญหาของเกษตรกรไทยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และจะส่งเสริมให้ประเทศไทยยังคงฐานการผลิตสำคัญของผลิตผลเกษตรของโลกต่อไป ตัวอย่างนวัตกรรมการเกษตร เก็ตแทร็ก เทคโนโลยีจองรถเกี่ยวข้าว หมดปัญหาขาดแคลนเครื่องมือในฤดูเก็บเกี่ยว ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว โดยเฉพาะการเกี่ยวข้าว เกษตรกรหลายรายต้องประสบกับปัญหาการจองรถเกี่ยว รวมทั้งในบางพื้นที่มีผู้ให้บริการเครื่องมือดังกล่าวในปริมาณที่ไม่เพียงพอ ดังนั้น เก็ตแทร็ก แอปพลิเคชันสำหรับจ้างรถเกี่ยวข้าวและอุปกรณ์การเกษตรจึงเกิดขึ้น เพื่อช่วยให้ชาวไร่ชาวสวนเข้าถึงอุปกรณ์ทางการเกษตรที่มีประสิทธิภาพ ทั้งยังทำให้เกิดการกระจายรายได้ไปสู่ผู้ให้บริการเครื่องมือการเกษตรได้มีช่องทางเครือข่ายในรูปแบบ Machine Matching สำหรับบริการที่สามารถจองผ่านแอปพลิเคชัน มี สาม บริการ คือ หนึ่ง จองรถเกี่ยวข้าว ซึ่งมีรถเกี่ยวข้าวในระบบ สี่ร้อย กว่าคันทั่วประเทศ สอง บริการจองโดรนสำหรับฉีดยาวัชพืช ฉีดยาฆ่าแมลง หว่านปุ๋ย และ สาม จองรถแทรกเตอร์สำหรับเตรียมดินก่อนทำการเกษตร หรืออัดฟางหลังจากเกี่ยวข้าว ทั้งนี้การจองสามารถจองล่วงหน้าได้ หนึ่ง เดือน จองได้เฉพาะในพื้นที่ใกล้เคียง โดยอัตราค่าบริการจะคิดตามขนาดที่นา พันธุ์ข้าวที่จะต้องเกี่ยว ซึ่งหากเป็นข้าวเจ้าจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ ข้าวเหนียว ห้าร้อย บาทต่อไร่ ข้าวหอมมะลิ หกร้อย บาทต่อไร่ ส่วนค่าบริการของโดรนจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ รถแทรกเตอร์สำหรับเตรียมดินราคา ห้าร้อย บาทต่อไร่ การอัดฟางราคา สิบห้า บาทต่อก้อน นอกจากนี้ในอนาคต เก็ตแทร็ก ยังจะมีการพัฒนาแอปพลิเคชันให้สามารถแจ้งเตือนได้ว่าขณะนั้นมีโรคระบาดที่ส่งผลกระทบต่อพืชผลอย่างไร เพื่อให้เกษตรกรได้เตรียมความพร้อมและหาทางป้องกันได้อย่างถูกวิธีอีกด้วย โดรนพ่นยา ถูกพัฒนาให้เป็นเครื่องจักรกลราคาเข้าถึงง่าย โดยลูกหลานเกษตรกรไทยจากจังหวัดขอนแก่น ผู้ไม่หยุดฝันที่จะยกระดับวิชาชีพกลางไร่นาให้ดีขึ้น และสามารถเพาะปลูกด้วยต้นทุนที่ประหยัดกว่าเดิม ท่ามกลางสภาวะราคาพืชผลตกต่ำอย่างต่อเนื่อง โดรนพ่นยาที่สามารถช่วยลดต้นทุนการเพาะปลูกได้จริงๆ ในส่วนต้นทุนผันแปร ซึ่งเดิมเคยอยู่เฉลี่ย เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อไร่ ขึ้นกับประเภทของพืช ทั้งนี้ด้วยกระบวนการที่มีเทคโนโลยีใหม่มาช่วยฉีดพ่นสารต่างๆ ทางใบส่งผลให้ใช้ปุ๋ยลดลง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเปลี่ยนจากการใช้สารเคมีแบบเดิมเป็นสารชีวภัณฑ์แทน เพียงแต่ต้องฉีดพ่นถี่ขึ้นด้วยโดรนก็สามารถลดค่าใช้จ่ายที่ต้องจ้างแรงงานได้ถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ข้อดีข้อเสียของโดรน ไม่จำเป็นต้องแบกเครื่องฉีดพ่น ฉีดพ่นลงมาด้วยแรงลมที่เหมาะสมและไปในทิศทางที่ถูกต้อง ซึ่งจะช่วยให้พืชผลิตดอกผลได้ดีกว่า ข้อเสีย แบตเตอรี่หนึ่งก้อนสามารถส่งให้โดรนลอยอยู่บนอากาศอย่างต่อเนื่องเพียง สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้น วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ